โอ้กระตุกกระตุกโอ้โอ้ มาไอ้พวกโง่มาไอ้ควายไปอย่าเล่นโง่ๆกันแหละ แน่นอนว่าเราเก่งเจ๋งอยู่แล้วเว้ย
เฮียเคนยังไม่เข้ามาเลยเข้ามาละ
ไอ้พวกลูกนกทั้งหลาย
มาดูตัวประกอบคน
ไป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 
เราต้อง
ที่อยู่ข้างหน้ากันแล้วครับ
สั่งสอนไอ้พวกเวนี่ให้รู้แต่ว่าใครเป็นใครโอเคไหม
นี่มันด่านเดิมปะวะ
ชี้ไปหาพ่อมึงอ่ะกูเก่งจริงกว่า
เล่นดีกินได้ดีกว่าเรา
โกโก้เหรอวะ
โง่เฮ้ย
กูเก่งมากลาก่อนไอ้พวกโง่
เก่งเจ๋งเว้ยเก่งเจ๋งพ่อโอ้
But you were
เก่ง
เดี๋ยวกูวิ่งไป
the
เจ๋ง
ที่ฐานสีเหลืองแป๊บนึงกูเก่งเจ๋งพอ
ก็ เวฟอนัทดาว
ทำไมถึงนายอยากเป็นคนร้ายมากเลย
เก่งเจ๋ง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 
เสือกเอ เสือกเอ
เก่งเจ๋งเก่งเจ๋งเรียบร้อยเก่งเจ๋ง
เอ้ย เอ้ยนายทำได้หมดนัด
เก่งเจ๋ง คนที่เก่งเจ๋งเว้ยจะทำได้เท่านั้นเว้ย
การที่เราจะพยายามเป็นคนดีน่ะ มันเป็นไปไม่ได้
เฮ้ยมึงเคยดูเรื่องไอ้
มีคนกำลังมาทีมเรา
เกือบแล้ว มึงเคยดูเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับมันฝรั่งมาวะ
ยังไงวะ
มันฝรั่งแบบโปเตโต้อะ
อ่ะฮะ
แบบมันมีวันนึงเว้ยที่โปเตโต้มันจะแบบมันรู้สึกแย่มากเลยเว้ยแล้วแบบมันมีคนแบบมันมีผู้หญิงคนนึงที่สงสารโปเตโต้เว้ยแล้วทำแล้วแบบแล้วก็ไปช่วยโปเตโต้เว้ยในการแบบหยิบโปเตโต้ขึ้นมาเว้ยแล้วไปที่บ้านเว้ย อ่ะแล้วมึงรู้ไหมว่ามันฝรั่งคนนั้นเกิดอะไรขึ้นเว้ย
เกิดอะไรขึ้น
ผู้หญิงคนนั้นนางมันฝรั่ง
โอ้โหโอ้โห
แล้วผู้หญิงคนนั้นอ่ะได้เอามันฝรั่งอ่ะ
ลาก่อน
คือผู้หญิงคนนั้นได้เอามันฝรั่งเว้ยไปปอกเปลือกเว้ยแล้วก็หั่นเว้ยหั่นเป็นชิ้นๆเว้ยแล้วก็เอาไปลงกระทะเว้ย
ไอ้ ดูไม่โด นี่นี่นี่ดูดู
ประมาณนั้นเลยเว้ยเรื่องเล่าของโปเตโต้
เรื่องเล่าของโปเตโต้ของนายนะมีคนไปทีมเรา
มา
เราของแอปเปิลเฮ้ยนี่เฮียอะไรเนี่ย
เรื่องเล่าของแอปเปิลป่ะ
เรื่องเราแอปเปิลเฮ้ยเราจะตายเร็ว
อ้าว
กลับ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 ชื่อกู
อ้า
ทำไมพวกมึงไม่ช่วยกันนายอ่ะ
กลับกลับ พยายามแล้วพยายามแล้ว
กูอยู่ตรงกลางละนี่ใครเนี่ยอ๋อ ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีเขียนสีเขียนสีเขียนเฮ้ยสีเขียนเฮ้ยสีเขียนจะฆ่ากูสี
อ๋อว้าวว้าวว้าว เอ้ยสีเขียวมาสีเขียวมา
เขียวมาสีเขียวมา
อ่าอ่าอ่า
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองไอ้เหี้ยเหลือง ไอ้ทำไมกูจะตายอ่ะ
เออกูอยากตาย อยากเป็นคนดีด้วยแล้วแต่คุณไม่ยอมให้ผมเป็นคนดี
โอ้ โอ้
นี่มันห้องสัตว์นี่หว่า กูเปลี่ยนชื่อช่องแป๊บ ไอ้ห้องสัตว์ประสาทเขียนไงวะ
สัตว์ ประสัตว์กษัตริย์ได้บอกว่าสัตว์ทุกตัวนั้นมีความคุณค่าและสัตว์นั้นนะ
โอ้พวกมึงนี่มันไม่ได้เรื่องเลยว่ะโอ้อะไรของพวกมึงวะ
มึงก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันไอ้เหี้ยมึงมันไร้ประโยชน์เว้ยเจมมึงมันไร้ค่า มูเดินอาชีพนะไอ้นี่เลย
กูวิ่งมากูกำลังวิ่งกลับฐานเหี้ยเจอสีเหลืองแม่งดักอยู่พวกเหี้ยเลย
มึงอะไม่ได้เรื่องสุดแล้วเว้ย
กูเป็นตัวเหี้ยอะไรวะ
กูเป็นมาลบุรุษ
ทั้งหมดมันเป็นความผิดเพราะไอ้เคนเว้ย
เฮ้ยนี่มันด่านคาร์บอย
ถ้าตอนนี้เรายังแพ้อีก ความผิดในนัด
ไม่มันเป็นความผิดมึง
ทำไมมันมีคนแต่งตัวคล้ายๆนัดสองคนเลยวะ
ยังไงวะ
ลายผมเฟสเหมือนกันและผิวมันก็คล้ายมึงด้วย
คนไหนวะ
เดี๋ยวเราไปเช็คก่อนแล้วค่อยเช็คเฮ้ยเคนยังไม่เข้ามาอีกอะคิดดูดิครับน้อง้
โอ ยนอเคนไม่เข้ามาวะ เฮ้ยถ้าเราเกิดเราแพ้เราโทษไอ้เคนโอเคไหม
ๆเคน
เอ้ยเจมส์ถ้าเกิดเราแพ้เราโทษไอ้เคนเว้ยเพราะไอ้เคนมันผิดเว้ยทุกอย่างสิ่งทุกอย่างมันผิดหมดเลยไอ้เคนนี่
มันก็รู้สึก
เฮ้ยไม่เอาเจมส์
ผมพยายามเป็นคนดีด้วยแล้วแต่คุณไม่ให้ผมเป็นคนดี
ผมพยายามมีน้ำใจกับคุณแล้วนะแต่คุณไม่อยากให้ผมแต่คุณไม่ยอมรับน้ำใจของผม
<laughs> เข้าสู่ร่างดาก
โอ้กูตก
ไม่
โอ้คุณตก
กูเจออีกาอยู่แล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันอีกาเฟสไอ้เหี้ยนี่นี่หว่า
เอาวะ
ตัวหายากเห็นตัวหายาก อยากรู้ว่ารังของมันว่ะ เป็นมุกล้างเซิร์ฟมา
มันเก่งจริงขนาดนั้นเลยวะ ผมพยายามมีน้ำใจกับคุณแล้วนะแต่คุณไม่ยอมรับน้ำใจของผม
ว้าตก
เฮ้ย ดิงผมพยายามมีน้ำใจกับคุณแล้วนะแต่คุณไม่ยอมรับน้ำใจของผม ทำไมคุณไม่ยอมรับน้ำใจของผมล่ะ เรียบร้อยไปละ
เอ็น
ฮะ
เฮ้ยไม่โป
ไปช่วย รอ
เอ้ยมันมีเรื่องเล่าของแอปเปิลด้วยนะเว้ย
เปิด
ไม่เหี้ยมึงแต่งเรื่องขึ้นมาเองอะนะ
เออใช่ เออมันมีเรื่องเล่าของแอปเปิลเออไอ้คนนั้นอ่ะเอาแอปเปิลอ่ะไปที่ฐานเขาเว้ยเอาไปที่ปราสาทเขาเว้ย เอาไปให้ลูกน้องเขากินเว้ย
อ๋อ
ว่าตำนานแอปเปิลคือ
กลายเป็นแอป
ตำนานคือมันการที่แอปเปิลตกจากต้นไม้เว้ยนั่นแหละตำนานแอปเปิลจบแล้ว
เออพอแอปเปิลแบบว่าแอปเปิลไปให้ลูกน้องเขากินใช่ไหมแล้วลูกน้องเขากินเข้าไปเว้ยสรุปเป็นไงรู้ไหมลูกน้องเขา
ตำนานแอปเปิล
แต่ง
กินเข้าไปรู้สึกยังไงเว้ย
โอ้ไอ้เหี้ยเกมแม่งโคตรกากเลยอะทำไมเน็ตมัน
มึงรู้ไหม
หยุดเล่าเรื่องเล่าเพ้อเจ้อได้เลยครับ
<laughs>
<laughs>
รู้ไหมแอปเปิลนะ พอแบบเจ้าเอาแอปเปิลไปให้ลูกน้องเขากินปุ๊บมึงรู้ไหมลูกน้องเขาเป็นไงลูกน้องเขาแบบติดพิษมากเลยเว้ยคือแบบลูกน้องเขาอยู่ใน
อ๋อไอ้เหี้ยนี่
โอ้
ว่า
ย มันติดพิษ
<laughs>
มันพิษเลยเว้ย
เหมือนกูกำลังนั่งฟังนิทานเด็กอะ
เออดิจาเด็กน้อยอ่ะ
เรื่องนั้นเว้ย
ต้องเล่าให้เควันฟังเว้ย
กูเป็นคนที่ใจกว้างไม่พอนะฮะ
มึงต้องเล่าประวัติหน้าปกเทวันเว้ยไอ้เหี้ยบูก้า
ปูกาปูกา
แล้วหลังจากนั้นลูกน้องเขาเสียจากนั้นเว้ยลูกน้องเขาตายเว้ย
ตำนานที่เป็นแมวใส่แว่นอ่ะ กูเหมือนบุ๊กเวีย
อืม
ทีมมันไม่แตกแต่ทีมเราแตกว่ะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเก่าเกมแล้วว่ะเอาละขาใหญ่เลยเว้ยเขาขาใหญ่เลย
ไอ้เหี้ยเคนโคตรแหลกเลยอ่ะไอ้เคนแม่งแหลกมาก
เฮ้ยไม่เป็นไรขนาดเนี้ยไม่มีโปรปะเนี่ย
แม่มึงโคตรแหลกเลยเมื่อกี้กูเห็นมึงเดินโคตรช้าไอ้เหี้ยแล้วมึง
<laughs>
<laughs> แม่งแบบก่อนจะขุดได้นิดนึงแบบ มึงแม่งโคตรแหลกเลยไอ้เหี้ย
โอ้ ทำไมกูไม่รู้สึกแย่มากเลยอะ
ใจเย็น ไอ้เหี้ยกูเห็นไอ้เคนวิ่งค้างอ่ะคิดดูดิ ไอ้เคนวิ่งค้าง เคนแม่งว้าเนี่ยแค่เน็ตระเบิด แม่ง ไอ้เงี้ยหาพ่อมึงเหรอเฮ้ย นัดได้นะ มึงก็ขุดบล็อกข้างล่างนี่นะสมอง
ไม่ถ้าเกิดกูขุดกูก็ตาย
ไม่ใช่บล็อกแบบนั้นโอ้ยนะ
เฮ้ยลงไปลงไปลงไป
มึงตายมึงตายมึงก็ตาย
อะไรตัน อะไรตันอะไรตัน skeleton skeleton
หนีไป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 ข้างหน้าดักหันซ้ายหันซ้าย
skeleton อะไรตันโอ้
หันซ้ายหนีไอ้ควายไม่ใช่นางนี้มึงโง่หรือสมองมึงโอ้ยไปควายเนี่ยโอ้ยโอ้แม่งเอ้ย
โอ้ย
ได้ควายผีขโมย เป็นความเทวันเว้ย
เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเหี้ยจะบอกเลยนะว่ามึงทั้งหมดอะโง่หมดแล้ว
เพื่ออะไร